กลับมาช่วงนี้นะครับก็ติดตามเรื่องของเครื่องบินของสายการบินไทยวันนี้ที่เดินทางไปฮ่องกงเนี่ยนะฮะก็เกิดอุบัติเหตุตกหลุมอากาศ
ครับ
มีผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือได้รับบาดเจ็บนะครับ เครื่องบินที่เกิดเหตุตกหลุมอากาศเนี่ยเป็นเครื่องบินเที่ยวบิน ที จี หกศูนย์ศูนย์นะครับเป็นเครื่องบินแบบ Airbus เอ สามแปดศูนย์ นะครับก็มีผู้โดยสารเดินทางทั้งหมดห้าร้อยคน มี พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ยี่สิบสี่ นักบิน สอง นะครับ มุ่งหน้าจากสนามบินสุวรรณภูมิเวลา แปดนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับเดินทางไปสู่สนามบินแชปแลบก๊อกของฮ่องกงนะฮะ ปรากฏว่า พอช่วงที่นักบินเนี่ยทำการลดระดับนะฮะเพื่อที่จะลงจอดที่สนามบิน ในเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสภาพอากาศโปร่งนะฮะก็ไม่ได้มีพายุไม่ได้มีอะไรเลยจู่ๆเนี่ยเครื่องบินเนี่ยตกหลุมอากาศนะฮะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยทางนักบินเองก็ได้มีการประกาศในเครื่องบินบอกว่าให้ผู้โดยสารเนี่ยรัดเข็มขัดฉุกเฉินแต่ก็มีพนักงานบางส่วนเนี่ยที่กำลัง ทำงานอยู่เนี่ยไม่ได้รัดเข็มขัดนะฮะตอนนั้นเครื่องบินตกหลุมอากาศเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
ความสูงของ ของ
ที่ตก
หลุมอากาศที่ตกลงไปเนี่ย มันลึกไปประมาณสักสามร้อยเมตร
อืม
อืม
สามร้อยเมตรนะฮะ
อื้อฮือ
แล้วก็ มันวูบลงไปเนี่ยในช่วงเวลาแค่ไม่กี่วินาที
อืม
นะฮะตอนนั้นมีบางคนเนี่ยที่ยังไม่ทันได้คาดเข็มขัดเนี่ยถึงกับศีรษะเนี่ยกระแทกกับไอ้ ที่เก็บสัมภาระด้านบนน่ะ
อืม
ทะลุเลยนะ
โอ้โห
แตกเลยฮะ เนี่ยฮะ
บาดเจ็บเลย
บาดเจ็บฮะ เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับ ตอนหลังเนี่ยทางการบินไทยก็ออกมาแถลงนะฮะว่า มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยหกรายเป็นผู้โดยสารสามแล้วก็ลูกเรือสามนะครับมีคนหนึ่งที่เป็นลูกเรือเนี่ยถึงกับไหปลาร้าหักนะฮะ
โอ้
เนี่ยฮะคือเขาบอกว่าไอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมัน ขออภัยนะฮะตัวเลขผิด บาดเจ็บเนี่ยประมาณมากกว่าสามนะฮะประมาณยี่สิบรายนะฮะ แต่ว่าที่ที่หนักหน่อยก็คือลูกเรือที่ไม่ได้รัดเข็มขัดเนี่ยไหปลาร้าหักนะฮะ ก็ เขาบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเรดาร์มันจับไม่ได้แล้วก็นักบินก็ไม่ทราบล่วงหน้ามาก่อนนะฮะ เนี่ยฮะ ซึ่งทางการบินไทยเองก็ยืนยันบอกว่าจะดูแลรับผิดชอบเรื่องค่ารักษาพยาบาลของผู้โดยสารและพนักงานที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
แอร์บัสสามแปดศูนย์นี่เป็นลำใหญ่
อืม
ครับ
เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ลำใหญ่เบิ่มเลยแหละนะฮะนี่นะฮะแล้วตกหลุมอากาศนี่โอ้โห
ครับ
ส่วนใหญ่เท่าที่ดูเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดูคราวเมื่อสักเดือนที่แล้วที่มีแอร์เวียดนาม
อืม
ก็ตกหลุมอากาศอันนั้นตกสี่กิโลอ่ะ
อืม โอ้โหอันนั้นหนักกว่าอีก
ก็ ก็ไหปลาร้าหักเหมือนกัน
ใช่
ส่วนใหญ่คนบาดเจ็บจะไหปลาร้าหักเพราะมันกระแทก
มันเหมือนกับพอเครื่องบินมันวูบต่ำลงเนี่ยแล้วตัวเราจะลอยขึ้นไป
ใช่ถ้าไม่ได้มีรัดเข็มขัดนะ
เออ
ลอยแล้วมันก็จะกระแทกหัวแตกบ้างได้รับได้รับบาดบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ส่วนใหญ่จะไหปลาร้าหัก
เออ ครับ
นี่นะฮะของเราก็นี่ฮะเจอนะฮะ เออมันก็เป็นเรื่องของสภาพธรรมชาตินะฮะ
อืมอืม
ว่ามันมีหลุมอากาศ
ใช่
แปลกเนอะ
ใช่แล้วเขาบอกตอนนั้นเนี่ยอากาศมันก็ปกติ
มันมีหลุมอากาศ
ครับ
ไม่ได้มีอะไรแปรปรวน
อืม ใช่ก็มันก็ ก็เวลาจะตกหลุมอากาศก็เป็นอย่างนี้แหละ
เออ
ใช่ไหมเคยนั่งเครื่องบินใช่ไหม
เคยผมเคย
ใช่คือมันก็จะไปปกติแล้วมันก็ฟุบเลยไงมันเหมือนหลุมจริงๆเลยไม่น่าเชื่อนะ
เออ นั่นแหละ
เออ
ครับ
เคยเคยใช่ไหมคุณธีระ
ผมเคยคุณโอเคยยัง
เออนั่นแหละ จริงถ้าเกิดคุณไปคุณไปแถวญี่ปุ่นนะ คุณไปคุณไปประเทศญี่ปุ่นน่ะ
ฮะ
อากาศมันจะแปรปรวนมาก
อือหือ
อืม
ส่วนใหญ่จะเจอ
เหรอ
เพราะมันสภาพภูมิประเทศเป็นเกาะ
อ๋อ
พูดเหมือนคนเดินทางด้วยเครื่องบินบ่อยเลย
แต่ไม่เคยไปญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เห็นภาพ นี่ฮะ โอ้โหน่ากลัวนะ
น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัว
อืม
นี่
อ่ะคุณธีระ
อ่าไหนๆพูดถึงเรื่องการคมนาคมนะฮะก็พูดสักนิดนึง พรุ่งนี้ น้ำมันขึ้นราคานะครับปตท.กับบางจากเขาปรับขึ้นราคาขายปลีกแก๊สโซฮอล์ทุกชนิดเพิ่มขึ้นหกสิบสตางค์ อี แปดสิบห้า เพิ่มขึ้นสี่สิบสตางค์ดีเซลเหมือนเดิมนะครับก็มีผลตั้งแต่ตีห้าของวันพรุ่งนี้นะครับฉะนั้นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าก็จะไปโอ้โหเกือบสี่สิบบาท สามสิบเก้าจุดเก้าสาม
อืม
บาทนะฮะแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสี่แปด นะครับแล้วก็ อี ยี่สิบ สามสิบสี่จุดเก้าแปด อี แปดสิบห้า ยี่สิบสามจุดห้าแปด นะฮะแล้วก็ดีเซลก็เท่าเดิมนะฮะ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับแล้วก็วันอาทิตย์นี้นะครับ ค่าทางด่วนอัตราใหม่ก็จะปรับเพิ่มขึ้น ซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งกันยายนนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะมี ทางเฉลิม ทางทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับก็ตั้งแต่ดินแดนท่าเรือบางนาท่าเรือดาวคะนองท่าเรือนะฮะ สี่ล้อก็ปรับเป็นห้าสิบบาทนะครับจากสี่สิบห้า
ครับ
ก็เป็นห้าสิบบาทนะครับหกล้อถึงสิบล้อเป็นเจ็ดสิบห้าบาทมากกว่าสิบล้อตามลำดับขึ้นไปนะครับก็ปรับเป็นหนึ่งร้อยสิบบาท ทางพิเศษศรีรัตน์นะครับส่วน เอ จากรัชดาภิเษกถึงพระรามเก้า สี่ล้อก็ปรับเป็นห้าสิบบาทนะครับเช่นเดียวกันกับทางพิเศษศรีรัตน์ส่วน บี พญาไทบางโคล่นะฮะพวกนี้จะปรับในอัตราที่เท่ากันสี่ล้อเป็นห้าสิบบาทหกล้อถึงสิบล้อเป็นเจ็ดสิบห้าบาทสิบล้อก็เป็นหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ทางพิเศษศรีรัชส่วน C ก็คือรัชดาภิเษกถึงแจ้งวัฒนะอันนี้ไม่ปรับราคานะฮะสี่ล้อก็เป็นสิบห้าบาทนี่เท่าเดิมนะครับ ทางพิเศษศรีรัชส่วน D รัชดาภิเษกถึงศรีนครินทร์สี่ล้อปรับเป็นยี่สิบห้าบาทหกล้อถึงสิบล้อเป็นห้าสิบห้าบาท แล้วก็มากกว่าสิบล้อเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ทางพิเศษบูรพาวิถีนะครับถ้าเดินทางไม่ถึงยี่สิบกิโลนะฮะสี่ล้อก็ราคายี่สิบบาทอันนี้เท่าเดิมนะฮะเดินทางเกินยี่สิบกิโลสี่ล้อก็ปรับเป็นกิโลเมตรละ หนึ่งบาทสามสิบสตางค์นะครับหกล้อถึงสิบล้อก็เป็นกิโลเมตรละสองบาทหกสิบสตางค์มากกว่าสิบล้อก็เป็นสามบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ ทางพิเศษอุดรรัตยาก็คือแจ้งวัฒนะบางไทรนะฮะอันนี้จะปรับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับสี่ล้อปรับเป็นสี่สิบห้าบาทนะฮะหกล้อถึงสิบล้อหนึ่งร้อยบาทมากกว่าสิบล้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทชุดหลังนี่เริ่มหนึ่งพฤศจิกายนนะฮะ
อืม ถ้าขับรถสี่ล้อก็เพิ่มอีกห้าบาท
อ่า
ใช่
ก็ไม่ต้องมีเศษห้าบาท
โดยรวมนะ แต่อยากมีเศษ
ใช่
อยากมี
อยากมีเศษเหมือนเดิม
อะไรรับได้
ครับ
อ่าเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
รับฟรีกระปุกหมูชวนออมที่ ที เอ็ม บี ทุกสาขาเมื่อเปิดบัญชีฝากไม่ประจำตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป พร้อมรับดอกเบี้ยสูง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทันที สอง เดือนแรก เพิ่มเติมโทร หนึ่งห้าห้าแปด